สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามามามาจ้าเก็บเห็ดดำพี่น้องเอ้ยอู้ปลานี่หลายคักหลายแน่พี่น้องมีแต่ดอกงามๆ
Gött det låter.
พี่เดี๋ยวเอากรรไกรก่อนกรรไกรอยู่ไสล่ะตัดจ้าตัด
Där med.
ตัดเอาเลยมาพี่บ้านพี่น้องมาต่อพี่ต้องมองไม่ได้
Oj jävlar.
ว้าดพี่น้องเบิ่งดอกดอกดอกไงไงอู้ใหญ่แต่ว่าขาไม่ได้นะจ๊ะหนีบค่ะหนีบอู้เอ้าพี่น้องเบิ่งเห็ดหมู่บักใหญ่หนึง
Susu, susu.
พี่น้องเบิ่งเห็ดบาน
Susu, susu.
ป๊าดหมู่บักใหญ่หนึงอืม
Oj, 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 oj.
ป๊าดคืองามแต่บานหมู่นี่วางเลยสองมือสาวเลยบานเอาเอาสองมือสาว
Så. Oj jävlar. Hur ska det här gå om tio år?
ข้างบนผุนแห้งหลายได้หนวด
Oj, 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 oj.
เอ้ยเยอะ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 อะ
Keped, keped.
เก็บเห็ดเก็บเห็ดป้าดคืองามแต่ดอกไม้ดอกไม้หาเก็บเก็บเก็บ
Woho! Inte den. Åh, สวย Nu filmar när jag lägger dem i korgen.
เยอะ
ปาดงามแท้
งามงามหนวด
งามแท้
เก็บเก็บเก็บหนวด หนวดเก็บเลยหนวด เด้
Nej, den är inte fin eller?
อินเตอร์ฟีน่ะ เด้
Den är...
เด้ ข้างหลังน่ะไปไปเก็บกับหนวดพุ่น อ้าพุ่นพุ่นอ้า
บ่บ่บ่เสฟานมาเก็บพี่เดี๋ยวเจ้า
ฮะ
เก็บมาเรื่อยๆว้า
เก็บนั่นในหนวด บักหลายพุ่นอ่ะบักหลายกลุ่มหนึ่ง
ออกลายเอ้ย
พี่น้องเอ้ยบักหลายหนึ่งเอ้าเก็บไป
ฝุ่นข้างหน้าข่อยฝุ่น อันเนี้ย
หูอักลาก
ปาดตรงนี้ให้งาม
บ่
โอ้
อุ้ยเก็บเก็บ
ตรงนี้ก็เป็นดอกไม้
บ่ มองบุญให้งามว่าสั่นพี่น้องเอ้ยหนวดสีเอาเก็บหนวดสี
Oj, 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 oj.
บ่ ทายทาย
Det fina.
เอาเก็บเก็บกันสองหนุ่ม สองหนุ่มสามหนุ่ม เอาเท้าเฮาเก็บเท้า เท้าเอ้ยเท้าเท้าสมจืออยู่
Tau, tau!
เท้าเก็บเท้าเฮา พี่เท้ามาเอาพี่เท้าเจ้า
มาไทยเอาเลี้ยวไปสิเก็บ เลี้ยว
Äh, äh.
เท้าเก็บเร็วๆได้เท้า เดี๋ยวบ่ทันอันบ่ทันหนวดได้เท้าเฮา
เด้อ ไทยอยู่บ่นี่
Mm.
ทาย ปุ่นเดี๋ยวว่าท่านหนวดเด้เท้าเฮาเก็บเร็วๆเท้าปุ่น
Så, väldigt Här är Smile.
เท้าไปเอาปุ่นเท้า
Hallå? Här.
เท้าเอา
เอาคาดูพี่มาแม่
พระจะยิ้มอยู่นี่แหละเท้าไปปุ่นปุ่นปุ่นไปเบิ้งปุ่น
Här.
เซลกันเลยเด้อบัด
งามงาม
พี่น้องเอ้ย
คือดอกไม้
งามคือดอกไม้อีหลีบ่นี่เด้
ไม่
เตฟานคือบ่าวนี่มีแต่
ข้างหน้าพุ่นนี่คัดพุ่น
ป๊าด ป๊าดพี่น่ะ
อ๋อมีคอมมือดีนี่คัดเขาไม่นิดพอ
ใส่คือดอกไม้ยังไดขอเบิ่งดู
นี่
ป๊าด
Nu känner jag rättvisa, Niklas. Nu är jag arga på dig med.
ป๊าด
Nu känns det rättvist.
พี่น้องเบิ่งสาวหนวดพ่อ
เออคันตะเรน
ปู
ดอกไม้เลยนี่งามบ่นี่
ย ไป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 งามอีหลีงามอีหลี
อันเนี้ยคุณน่ะ ทางคุณคันตะเรน
ไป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 
ยอมาฟิล์มมานี่
ไป เห็นบ่
ใจคอยคอยอยากไปเบิ่งเห็นหัวแดง
อืม
คุณป้าเห็นหัวแดง
ขอบคุณที่รับชมคร
กินบ่กินได้นานแล้ว
ับ